โอ้ วากิวอีกแล้ววากิว ตัวแม่ตัวแม่ ต้อนรับลมหนาวรอบนี้อีก ปู๊หัวนมเหลี่ยมม่องม่องเว้ย ถ้าน้องอยู่น้องยังบ่ว่าคุณค่าดากอยู่พุ่นน่ะ ดำเมี่ยมเลย เบ้ย อย่างงามเลย มากับบ่ทันดอกมันออกเอง ดูดถือบ่ละหัวนมมันน่ะ ไปดูยังค้าแม่น่ะ
มานี่กันนะให้แม่ถามกันนะ
อีหยังก็อยากออก YouTube บ่
บอกมานามันมีงัวจักตัวแล้ว
มึงมานะบ่ โอ้ย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตัวหนึ่งแล้วแม่
โอ้มันมีหลายปานนั้นหรอบ่
โอ้ย หลายแล้ว
มึงอะมีจักตัว
มีตัวเดียวของผม
อีหมาน่ะบ่
<laughs> โพูดนี่มามัน ขวาสุด เป็นหยังคือใส่ซื้อมา ท้องมันเที่ยงขึ้นมา
<laughs> ต้องมันเคียง
ซื้องัวยันแต่ว่าได้ซื้อบ่
เออ
มีเงินซื้อบ่ได้เด้มันบ่
ว่ามีเงินมันกัดกัน
โอ้ ผู้ใดล่ะให้ซื้อ
ไม่ใช่ยศ หาหัวนมบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่กูจับยัดเทียหนึ่งแม่เดี๋ยวนี้เข้าใกล้บ่ได้แม่นอยากให้
โอ้ยเตะเที่ยเดียวสลบแน่น ไปดูดหัวเข่าแม่แน่น
น้อยก็ดูดเป็นหาเป็นดอก ติ
ตั้งแต่มาอยู่นี่จักลูกแล้วนี่ สามบ่
จื้อบ่ได้ หนึ่งบักขายไปสองบัก สองอีดำนี่สามอีนี่ สามอีดำ ดำหน่อย
ได้ซื้อๆสองตัวแล้วมั้นี่
นี่ตัวที่สาม
บ่ซ้ำได้ซื้อๆมันบ่
เราทำได้ซื่อๆหรอ
โอ้ย
ท่านได้ขาย
ได้ซื้อๆตัว ขายลูกก็ได้ทุนแล้ว กู <coughs> ได้ง่ายบ่น้อน้อง หัวนมเชิงตึงๆอยู่ บ่ได้ปล่อยง่ายหรอกเด้อซุบซัวนี่ ตอกเด็กตอกเด็กดอกเด็กเอา จางจ้าจริงจางเนาะ แม่กับปานสร้างแล้ว
นี่นี่ปีใหม่เนี่ยปีใหม่แล้ว
เขาก็ทิ้งกันบ่ ว้าย
วันที่เศร้าสอง
อันนี้ก็สิเอา ต้มน่องแล้วใส่ตู้เย็นไว้ อ่ะคลิปนี้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ